มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อหมุนหมุนเหรอ
Hello
Okay,
how to play
that's a spin.
อ๋
Spring
Spin.
อ
Then you get this is a water. This is a
อ๋อ ตัวใหญ่
price.
giant
อ๋อ
By tick white, you get price.
small medium อ๋อ How much
One game 10 ringgit, boss.
ฮะ
One game 10 ringgit.
10 ringgit อ๋อ 10 ringgit
10 ringgit
Yeah.
ประมาณ 70 บาท
one game 10 เฮ้ย
น่าลองนะ
เฮ้ยอยากเล่น
มาลองดู อันนี้เป็นเกมปลาอะไรนะ หมุนกระดาน
หมุน หมุน หมุนลุ้นตุ๊กตาว่าจะได้ตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ย เฮ้ย
10 ริงกิตต่อ1เกม
อ่ะ I can try
Can I try?
no ลองไม่ได้ลองไม่ได้เล่นเลยเล่นเลย
<laughs> ต้องเล่นเลย เอามาลองดูอันนึง
เออ
เอาลองดู giant
This one, panda.
panda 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 small อ๋อ panda giant
Giant,
Giant
giant, small this one.
small อ๋อ
อ๋อ
นี่ small
Small this one,
small
medium
medium
and large.
large อ๋อโอเค and giant
Giant this one, panda.
<laughs> ก็คืออันนี้เป็นตัวเล็ก อันนี้เป็น small medium large
Large.
แล้วก็นี่ giant ตัวใหญ่
Giant.
ทุกคนว่าดาวจะได้ใหญ่กลางเล็ก มันลุ้นด้วยกัน
<laughs> มาลองดู <laughs>
Please buy the card.
อ๋อการ์ด
Card and then there.
อ๋อต้องซื้อการ์ดมาใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวมาลองดู
ถ้าเอากี่การ์ด
เดี๋ยวไปดูก่อน
เธอเล่นด้วยไหม
ว่ามันมีเท่าไหร่บ้าง อ๋อ นี่ไงซื้อออนไลน์ซื้อออนไลน์ เอาเท่าไหร่
10เหรอหรือ 20
เอา น้อยไปไหม10 อันแค่อันเดียวเองนะเธอเล่นเธอมั่นใจเหรอว่าเธอจะได้
เธอเอา50เหรอ
50ประมาณกี่บาทเราคำนวณหน่อย
386
เอาเลยนั่นแหละเล่นสนุกสนุกมา เดี๋ยวเราจะมาซื้อการ์ดก่อนนะครับ เพื่อจะไปเล่นเกมอะไรนะปลาอะไรหมุนกระดานเมื่อกี้
ถ้าเธอได้อันใหญ่เธอเอาขึ้นกลับบ้านยังไง
โอ้ยแค่หมีเพนด้าตัวแค่นั้นไอ้ที่ลาวเธอใหญ่กว่านั้นอีก <laughs> มา300กว่าบาท ก็คือนี่ครับเดี๋ยวเราจะซื้อเป็น50 ริงกิตนี่นะครับ ได้ประมาณ5 ครั้ง อ๋อ อันนี้คือเติมเหรอ
เติม
เติมเราต้องซื้อการ์ดก่อนถึงจะมาเติมได้ อ๋อ นี่คือการเติม ไม่ใช่ตรงนี้แหละถูกแล้ว อันนี้คือเป็นแค่ตู้เติม เดี๋ยวรอก่อน
โอ้ยอยากเล่นแล้วอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ไปไหนอ่ะ
อยากเล่นเหรอ
เออ
<laughs> เลยแล้วเราจะได้เล่นไหมเนี่ย
เรามาข้างในนี้เกมเยอะมากเลยค่ะทุกคน
<laughs>
แล้วตอนนี้เคาน์เตอร์ยังไม่เปิด
เดี๋ยวรอก่อน
เลือดในตัวฉันผุกพล่านมันอยากได้โอ้ตุ๊กตาใหญ่มาก
อุ้ย
ลุงเอากลับยังไง
อันนี้จะเอากลับไงวะเนี่ย
ขึ้นเครื่องไม่ได้แน่เลย เล่นให้ได้ก่อนเถอะถึงจะเอากลับยังไงเนี่ยตุ๊กตาเต็มเลยค่ะทุกคน
<laughs> รีบเลยนะดาว
<laughs> เราได้บัตรมาแล้วอันนี้เราแลกมาประมาณ50
ได้มาแล้ว
ริงกิตนะคะ
ก็ประมาณถ้าตาละ10 บาทเล่นประมาณ5 ครั้ง
ใช่ค่ะ
อันนี้ให้พี่เขาซื้อตั๋วให้
ใช่
เดี๋ยวมาลองดูอันนี้
ฉันอยากเล่นตัวนี้แหละ
<laughs> เราได้ตั๋วมาแล้ว
ครับ
tap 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 เดี๋ยว โอเค
โอเค let's go ได้เลยได้เลยแล้ว สาธุขอให้ได้อันนี้นะสาธุ
<laughs> มีการไหว้
สายมู
เธอจะเอาไหนเดี๋ยวเธอบอกก่อนเธอจะเอาไหน
เอาใหญ่สิอันลาสเนี่ย
เออ <laughs> ไม่ใช่อันนี้ใจแอนนี่ใจแอนอันนี้ลาส
เออ ใจแอน ฉันขอหลับตาหมุนนะ ถือไว้ถือไว้
<laughs>
ฉันจะหลับตาหมุนนะ
เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับทุกคนทุกคนว่าจะดาวจะได้ไหมคอมเมนต์หน่อย
ลาสมันอยู่ตรงไหนวะ นี่
อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันเล็กเนี่ยนะนู้นใจแอนมันต้องอันนี้นี่
นี่เหรอ ถ้าต้องกะจังหวะให้มันมืบอยู่หมองนี้
<laughs> เดี๋ยวมารอดู
เล่นธรรมดาไม่ได้เราต้องหลับตาเล่น
มา อันนี้สองไป
ถึงหรือยัง
โอ้
ยุ มันผิดพลาดอีอย่างสักประการ
เฮ้ยอย่างนั้นก็ได้ดิ <laughs> ตัวเล็ก
Which color you want?
ผู้เพิ่นผู้เพิ่น
Which one?
เนี่ยผู้เพิ่น
เออนี่ ได้ <laughs> มาแล้ว
มันต้องผิดพลาดประการใดฉันอยากให้เธอหมุนให้หน่อย
ต้องหมุนแรงๆให้เธอหมุนอีกรอบนึงแต่เอาแรงๆเลย หมุนให้เต็มแรง
ไม่ฉันอยากรู้ฉันว่าเธอหมุนได้ ฉันได้ตัวเล็กเธออาจจะได้ตัวใหญ่นะ
มามากดดันมากเลยดาวเอาถือ
ฉันเชื่อในฝีมือเธอ ลุงต้องทำได้ ถ้าทำไม่ได้มึง
เหลือ30เอานะดาวนะ โอเค พอนะ3 2หมุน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 
มีเดียม
ฟรี for free อ๋อเราได้บัตรอันนี้คือเราได้บัตรที่จะเล่นเกมนี้ฟรีอีกหนึ่งครั้ง
อ๋อ
เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน
เอาเลยเอาเลย
เราเก็บไว้ก่อน อ๋อโอเค
วันฟรีวันเอาเลยหมุนเลยหมุนใหม่เลย
เย้ไม่ใช่เกมอื่น
อ๋อเกมอื่น
Lobster Pot Lobster Pot คืออยู่ตรงโน้น
อ๋อ
มา
แต่
<laughs> อันนี้จะเอาอีกเปล่า
อยากได้อยากได้
จะสู้อีกไหมเอาสู้ดิสู้ดิมาอีกรอบนึง <laughs> ไหว้เลยยกมือไหว้เลยอ่ะ มาอันนี้มา
ขอกำลังใจหน่อยค่ะขอกำลังใจหน่อยค่ะ
<laughs> ไป <laughs> ทุกคนว่าดาวจะได้ไหมคอมเมนต์หน่อย เอาอันไหนเอาไหน อันไหนอันไหน
เราต้องการจังหวะ
ต้องการจังหวะ
ลัช
ลัชมันไม่ใหญ่นะ ถ้าอยากได้หมีแพนด้ามันต้องใจแอน
ใจแอนอ๋อใจแอนนี่
<laughs>
ฟาส เขาบอกว่าต้องเอาเร็วๆใช่ถ้าใจแอนอ่ะมันต้องฟาส
ดาวจะเอาอันนี้ เขาบอกว่าต้องเอาเร็วๆแรงๆ ไป 1 2ไป ดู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 เอ้ย small <laughs> หน้าตาผิดหวังแล้ว นี่เอาสีอะไรเอาสีอะไร เมื่อกี้ได้สีม่วงแล้ว <laughs> เอาสีไหน
สีนี้ก็ได้
หน้าตาผิดหวังมากอ่ะ
ยูเล่นให้หน่อย
ไหนดูดิได้สองตัว อันนี้ที่เราเล่นได้
ตาละ10 ริงกิต
เออ ได้มาสองตัว เฮ้ย น่ารักอยู่นะ
เออแล้วก็เอาแบบน่ารักน่ารักไงที่จริงแล้วก็อยากได้ประมาณนี้แหละ
เออ
เอาใหญ่มันกลับไม่ได้ไง
<laughs>
20 ริงกิตเล่นสองตาได้สองตัว
เอ้ย เออว่ะดาวเธอโชคดีมากเลยอะ <laughs> มาเล่นอื่นไหม ลองดูอื่น thank you thank you <laughs>
เล่นอันอื่น Thank you.